โอริไก่ตัน ไก่ตันคุณภาพดี ราคาถูก ไก่ตัน map ตกปลา เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มีให้เลือกถึง สอง แบบ และยังมีไก่ตันเบ็ด No Life ราคาเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น ยังไม่หมดครับทุกคน ยังมีไก่ตัน map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีให้เลือกหลายเผ่ามากๆ ใครสนใจ ลิงก์ description เลยครับผม
เฮ้ยโยวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาบอกจุดลับนะทุกคนจุดฟาร์มจุดใหม่ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโคตรดีเลยอะนะครับ เพราะว่าผมลองตกมาแล้วนะครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นจุดที่เอาไว้ฟาร์มเกาะใหม่เว้ยทุกคน ซึ่งมันจะให้ปลาสองตัวนี้นะครับ ที่ราคาแบบสูงมากนะทุกคนแล้วคือตกได้ง่ายมาก ผมตกมาตกออกหลายตัวมากนะ เป็นปลา mythic สองตัวนี้นะครับ ก็คือปลานกพิอันนี้คือผมแปลภาษาไทยเลยนะ ก็คือเป็นปลานกพิราบนะครับ เออ นกพิราบน้ำแข็งนะ แล้วก็ปลาเท้าออโรรานะครับ สองตัวเนี้ยราคามันเท่ากันเว้ยทุกคน ก็คือไม่ว่าคุณจะตกไอ้ตัวนี้หรือตัวนี้นะครับ คือราคาเท่ากันหมดนะทุกคน เออ ผมจะลองขายให้ดู เอ้ย จะลองชั่งกิโลให้ดูนะ เออ เรียกว่าชั่งกิโลปะ <laughs> ตรวจสอบ ตรวจสอบ โอเคนะครับ ลองตรวจสอบให้ดูนะครับ ผมจะลองตรวจสอบให้ดูว่ามันราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับ อันนี้สำหรับนกพิราบก่อนนะ ราคาสี่ร้อยนะ เออ ครับ นี้ได้ หกพัน นะครับ แล้วก็ปลาเท้าออโรรานะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ไม่มี buff อะไรเลยนะ นี่คือไม่มี buff นะ ได้ ห้าพัน นะครับ ตัวละ ห้าพัน ผมได้เท่าไหร่ ห้าพัน เหมือนกัน ประมาณ สี่ถึงห้าพัน นี่กิโลมันน้อยกว่าครับ แต่ถ้าสมมติอ่ะเป็นกิโลเท่ากันนะ นี่ใกล้เคียงกันนะครับ ได้เท่าได้ได้ สี่พันห้าร้อย อ่ะโอเค ประมาณใกล้ๆกันนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ อยู่ที่กิโลนะครับ ว่ากิโลจะได้น้อยหรือมากแค่นั้นเองนะครับ เบ็ดที่ผมใช้ตกนะครับ เป็นเบ็ด อ่า ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะ ก็คือเบ็ด Heaven นั่นแหละ ตัวใหม่นะครับ เบ็ด Heaven เนี่ยแหละ ก็ซึ่งเบ็ดตัวเนี้ยนะครับ จะมีความสามารถคือทำให้ติดสถานะ Heaven นะครับ ซึ่ง buff เนี่ยจะทำให้มีมูลค่าปลาเนี่ยคูณห้านะครับ ก็คือสมมุตินี่ตรงนี้ติด Aurora Trout Heaven ใช่ไหมอันเนี้ยผมจะลองประเมินตัวนี้ดูนะ ตัวนี้ได้ สองหมื่นเก้าพัน ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขายทั้งหมดนะ ผมจะลองให้ดูราคาก่อนนะครับ นี่คือ buff Heaven นะ ตัวนี้นะครับ นี่เท่ๆอย่างนี้เลยนะ buff สวรรค์เว้ย <laughs> เอาเรื่องนะ คือเรื่องที่ผมตกได้นะครับนี่คือครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน ผมตกได้เท่านี้นะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับ นี่ผมตกก็คือผมใช้ถังถังส้มนะครับ ในการที่เอ่อใช้เป็นออกซิเจนนะ เพราะว่าไปตรงนั้นนะมันต้องใช้ออกซิเจนนะทุกคน ผมจะใช้แค่ถังส้มเนี่ย ผมตก ผมตีคร่าวๆประมาณครึ่งชั่วโมงมาเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับ เราสามารถไปเติมออกซิเจนเนี่ยครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับ จะไม่เหมือนอ่าที่ผมลองไปตรงอื่นเนี่ยมันใช้เวลาเร็วนะครับ ประมาณแบบสิบทีอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยครึ่งชั่วโมงถือว่าตกได้ยาวๆครับ แล้วก็เปลี่ยนตกได้เรื่อยๆนะครับ ไม่น่าเบื่อเท่าไหร่นะ ผมจะลองขายให้ดูเลยนะครับ ว่าได้กี่บาทนะครับ อ่ะนี่คือผมตกครึ่งชั่วโมงนะทุกคน ได้แสนหกเฮ้ย เอาเรื่องนะ อันนี้คือเหมือนจะโชคดีที่ที่ได้ปลา Heaven ด้วยนะ คือผมไม่มี buff อะไรเลยนะเว้ยทุกคน สิ่งที่ผมใช้ก็คือมีเบ็ด Heaven นะครับ แล้วเบ็ดผมอะติดสถานะ เอ่อ ติด enchant ที่เป็น enchant ตัวเพิ่ม เอ็กซ์ พี นะครับ ไม่ได้เป็นแบบ Hasty นะ ถ้าเป็น Hasty เนี่ยน่าจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ผมไม่ได้ใช้ Hasty นะทุกคน เออ แล้วนี้ buff แล้วตัวเบ็ด Heaven เนี่ย ตอนนี้ก็ได้ buff มาใหม่แล้วทุกคน ตอนแรกมันเป็น ยี่สิบสอง ใช่ปะตอนนี้เป็น สามสิบ นะครับ เออ ตัวความเร็วรอนะ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกอย่างผมว่าโอเคขึ้นนะ เออ ติดสถานะง่ายขึ้นด้วยนะครับ ผมเหยื่อที่ใช้นะครับ เป็นตัวสาหร่ายทะเลนะครับ แต่ว่าใครที่มีดีกว่านี้นะครับ เช่น เอ่อ ปะการังนะครับ ปะการังธรรมดานะ ไม่ใช่ปะการังน้ำลึกนะครับ ปะการังธรรมดานะ ก็ใช้ได้นะครับผม ส่วนจุดที่ผมจะไปตกนะทุกคน ผมจะพา warp ไปเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนอ่ะต้องขึ้นไปถึงตรงนั้นแล้วแหละนะครับ ทุกคนน่าจะเคยสำรวจแล้วนะครับ ก็คือจุดนี้ก็คือจุดกระป๋องแดงครับ เออ เรียกกระป๋องแดงแล้วกัน ถังแดงอะไรก็ว่าไปนะทุกคน คือจุดตรงเนี้ยครับ เป็นจุดที่สองนะครับ จุดเดียวกับที่เรามาซื้อเบ็ดสามแสนเนี่ยแหละครับผม นี่ผมจะพาไปดูนะว่าถ้ำอยู่ตรงไหนนะทุกคน สมมุติว่าผม save ไว้ตรงนี้นะครับ ผม save ไว้นะ แล้วผมมาเติม เติมกระป๋องก่อนทีหนึ่งนะครับ ตึ้งนะ คือตรงเนี้ยมันยังไม่สูงมากเว้ยทุกคน มันไม่ได้สูงมากนะครับ ไม่ได้สูงมากขนาดที่ว่ามันจะใช้ออกซิเจนเยอะนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อกระป๋องส้มมาก่อนนะ อืม แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ทุกคน ล่อนมาตรงนี้นะเนี่ย พอเราออกมาจากตรงนี้ใช่ไหม ให้เราล่อนมาทาง อ๋อ กดผิด กดผิดนะ เกือบ เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้เลยทุกคน ถ้ามันอยู่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยเห็นไหม ทางออกปุ๊บ เราย้อนมาหน่อยหนึ่งนะครับ ย้อนมา เราไม่ได้ย้อนขึ้นไปนะทุกคน เราย้อนถอยหลังกลับมานะครับ เนี่ย ถ้ำมันอยู่ตรงนี้เลยเว้ยทุกคน แล้วข้อดีของถ้ำนี้คืออะไรรู้ไหม คือถ้ำเนี้ยมีหอยครับ มีหอย เอ่อ ไอตัวหอยที่พาเราไปจุด save อะครับ เนี่ยตัวนี้แหละ ผมเลยไป save ไว้ข้างบนนั้น แล้วพอเราจะมาฟาร์มเงิน เรามาฟาร์มที่หอยตรงนี้ ผมลองใช้ macro ในการตกนะทุกคน ครึ่งชั่วโมงได้มาแสนกว่าบาท ผมมองว่าโอเคนะ เอาจริงๆนะครับ ผมลองตก อ่า ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกปลาทองหรืออะไรเงี้ย คือผมตก สามสี่ ชั่วโมงอะ ผมได้มาแค่แบบแสนกว่าบาทอะ แต่ผมอันเนี้ยผมครึ่งชั่วโมงอะทุกคน เปลี่ยนใช้ไปเรื่อยนะครับ ได้เป็นแสนนะ ผมว่าอันนี้คือ โอ้บอกตรงว่าไม่ฟุกเลยนะ เพราะว่าปลาที่ผมให้ทุกคนดูใช่ไหม มันคือแบบมันแทบจะไม่ติด Heaven เลยอะ พูดตรงนะ ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าใครโชคดีติด Heaven เนี่ย ผมบอกเลยราคาแบบพุ่งกระฉูดเลยนะ หรือว่าเอาง่ายๆเลย คือถ้าสมมติว่าทุกคนใช้ออโรราแล้วตกแล้วมันได้ คือออโรรามันดีกว่า Heaven ถูกปะเออนะครับ ถ้าใช้ตรงเนี้ยมันตกผมว่าดีกว่านะครับ แล้วปลาที่มีราคาตรงเนี้ยมันก็คือปลาสองตัวนี้แหละที่เป็น mythic นะครับ เดี๋ยวเราตกให้ดูเลย คือมันตกง่ายมากอะทุกคน มันแล้วมันออกง่ายมากเว้ย คือมันไม่ใช่ว่าผมติด buff ด้วยนะ มันออกง่ายเฉยๆอะ เออ อันเนี้ยอาจจะแบบดูหงุดหงิดหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ติดแฮตเฮตตี้เว้ยทุกคน แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะฟาร์มเงินจริงๆจังๆนะครับ แบบง่ายๆแบบได้เงินเยอะๆ ผมแนะนำว่า ให้เป็นเอ่อเป็นสองอันนี้ก็ได้ครับ คือเป็น ถ้าสมมุติทุกคนมีนะ ก็คือ Trident ครับ ถ้าเราแบบอันที่หาง่ายๆเลยคือ Trident นะครับ Trident กับออโรราครับ อันไหนก็ได้สองอันนี้ ผมว่าหาเงินได้ดีได้ดีกว่า Heaven นะ เพราะว่า Heaven อ่ะ คือมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยทุกคน มันแล้วมันก็คูณห้าเท่าใช่ปะแต่ถ้าออโรราอย่างเงี้ย ผมว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสออกเยอะกว่านะ เอาจริงๆนะครับ แล้วก็ติด Hasty ให้มันนะครับ นี่ผมมาที่ผมใช้ buff เนี่ย เพราะว่าผมมาจะเอาเลเวลด้วยนะครับ มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะอันนี้นิดนึงนะ แต่ว่าถ้าใช้อันเนี้ยคู่กันนะ ออโรราคู่กันนะ ผมว่าดีกว่านี้นะครับ ดีกว่านี้ แต่ว่า พุ่งตรงว่าจะตกยากกว่า Heaven เยอะนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกปลาที่แบบ เออมันจะมีแบบคืออะไรนะ ไม่ไม่รู้ว่ามันจะออกปลาแบบ mythic เยอะหรือเปล่า เพราะโชคมันน้อยกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็มาเสริมที่สาหร่ายได้ครับ หรือว่าใครมีปะการังก็มาเสริมปะการังได้ ก็ประมาณนี้ นี่ผมได้ อันนี้คือแบบตกล้วนๆเลยนะทุกคน คือแบบไม่ได้มี buff ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็เอาตรงคือ Hasty นี่คือไม่ได้ใส่ด้วย มันก็จะทำให้ เรา ตกปลาได้ช้าขึ้นนะครับผม ที่ความถี่ในการตกก็ช้าขึ้นนะ อันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน สำหรับใครที่อยากจะลองมาตกนะครับ ก็ลองตามผมมาตกได้นะ ผมว่า ชั่วโมงหนึ่งก็ สามแสน ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ อันนี้คือได้แบบ basic basic เลยผมว่าได้แน่นอนชั่วโมงละสองแสน เออ ชิวๆเลยนะ แต่ว่าต้องไปเติมถังทุกๆ เอ่อ สองชั่วโมงอ่ะทุกคน เออ เอ้ย ประมาณครึ่งชั่วโมง เออ พูดผิดนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ทุกๆครึ่งชั่วโมงนับไปเลยครับ มัน run ไปถึงครึ่งชั่วโมงปุ๊บ เราไปเติมถังปุ๊บ เรากลับมานะครับ การเติมถังก็ง่ายๆเลยทุกคน เราซื้อ เรา save ไว้ใช่ไหม ตรงเนี้ยมันก็มีขายหอยให้อยู่แล้วเว้ยทุกคน เราก็กด save กลับไปเลย แค่นี้นะครับ ปุ๊บ เรากลับมาปุ๊บ แล้วเราก็เดินไปตรงนี้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าแถวนี้มีป่าวะ ผมว่าไม่น่ามีนะครับ ก็เดินกลับไปตรงเนี้ยครับ ขึ้นไปแล้วก็ไปเติมออกซิเจนนะครับ นะ ผมว่าอันเนี้ยน่าจะดีนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยด้วยนะ แต่อันนี้ก็บั๊กหรือเปล่า ขึ้นไม่ได้สักที อ๋อ ถือหอยขึ้นไม่ได้ต้องถือเบ็ดนะ โอเค เนี่ยเราก็มาเติมตรงเนี้ยนะครับ ทุกๆครึ่งชั่วโมงผมว่าดีกว่าจุดบนที่ผมเคยไปฟาร์มทุกคน เพราะว่าจุดบนอ่ะ มัน มันหลายทีอ่ะ เข้าใจป่ะ มันต้องแบบไปไปมามาไปไปมามา แต่อันเนี้ยมันได้ ห้าพัน เลย ผมยังไม่ได้ลองกับออโรรานะครับ ใครที่ลองมาฟาร์มแล้วมาฟาร์มกับออโรราแล้วดี แนะนำผมด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มด้วยนะ เออ ว่ามันดีกว่าหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ผมลองแค่ทีเดียวนะ เออ ได้แสนห้าก็แสนหกใช่ป่ะเมื่อกี้ ก็ไม่น่าเกลียดนะ พุ่งตรงครับ ครึ่งชั่วโมงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบาย